เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็น ที เอ จะเกิดอะไรขึ้นถ้า G-Man กับหัวกล้องเป็นเพื่อนรักกัน
เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไงวะ
เป็นไปได้ดีเตย คือเพื่อนรักต่างสายพันธุ์ไง
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
งั้นมึงลองไปดูเลยดีกว่าปะล่ะ และก่อนที่ไปดูคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยกดไลค์กันเยอะนะครับ งั้นไปดูกันเลย นี่ไงเตย
หูยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวมึงรอดูเว้ยเป็นเพื่อนรักกัน
อุ้ยอ้าวแต่มันก็ยังมีอ๋อ
G-Man นะ G-Man ไม่ใช่หัวส้วมตัวอื่น
แต่ส้นตีนก็ยังเป็นศัตรูอยู่ดีอ่ะ
เออ
นี่ก็ตามยิงแม่งให้หมดเลย
นี่คือพวกหัวกล้องเว้ยมึงดู
นี่แน่
ที่มันได้จัดการพวกหัวส้วม
นี่
เอามาแล้วว่ะ
ไม่ใช่เพื่อนก็ต้องจัดการ
เฮ้ยหันไป นี่ไงกูบอกแล้ว
เฮ้ย
G-Man เพื่อนรักมาช่วย
ใช่เหรอไอ้นี่ไม่ใช่ G-Man เหรอวะ
ใช่ เนี่ยมัน G-Man
เอา
เห็นป่ะมันคือเพื่อนรักกัน
อ๋อเป็นเพื่อนกันเนี่ย
แต่ถ้าเป็นหัวส้วมตัวอื่นเนี่ยจัดการเพราะมันไม่รู้เรื่องไง
เอา อืมนี่เยี่ยมเอาตัวนั้นด้วยโอ้ตาย
เนี่ย G-Man มา อ้าวตายว่ะ
G-Man จัดการมัน
G-Man นี่เรียบร้อย
นี่
มึงทำเพื่อนกูเหรอ
อ้าวนี่ไง
อ้าว
G-Man ของจริง
นี่มัน G-Man ตัวใหญ่นี่ว่ะ อ้าว ไปคุยกับไททันไป
แสดงว่าไอ้เมื่อกี้
เฮ้ยหรือว่า G-Man จะเป็นเพื่อนรักกับไททันวะ
เออกูว่าใช่แน่เลย
น่าจะใช่ว่ะ เฮ้ย เอาเอาแว่นออกแล้ว
ไอ้นี่มันหัวส้วมเห็นไหมมันไม่ใช่ G-Man
อ้าว โอ้โอ้โอ้เพื่อนรักกันเนาะ
เอาแล้วไงทีเนี้ย
เอายิงดิ หัวส้วมตัวอื่นกูยิงทิ้งหมด
แต่ถ้าสมมติไอ้ไอ้นี่มันไปเผลออยู่กับหัวส้วมตัวอื่นเนี่ยโดนแน่เลย
เอา ช่วยด้วยนี่ไง ไม่เป็นไรนะเพื่อน จุ๊บจุ๊บ
เพราะมันหน้าเหมือนกันไงเดี๋ยวดิ
ฮิฮิ เออเนี่ยมึงดูมันเป็นเพื่อนรักกัน
นี่ ไหนอะ
เนี่ย G-Man
อ๋อ
กูว่ามันใส่แว่นเหมือน G-Man แน่เลยถูกปะ
เออ เรียนแบบเรียนแบบ
เออ เลียนแบบว่ะอุ้ย
เฮ้ยดูด้วย
ช่วยด้วย
ยิง
เห็นไหมมันจัดการน่ะ
เก่งมากเพื่ออาตบแม่งเลยนี่โง่นะ
เอ้า รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
เฮ้ยจัดการ
โอ้โหนี่ช่วยเรียบร้อยเพื่อน สุดยอด
เออ เก่งมาก
กูงงมากมันจะตบทำไมวะ
เดินตัวไปที
เออ เฮ้ย
มานี่เอ้ย
นี่ถ้าเป็นหัวส้วมตัวอื่นเราจัดการ
อืม
แต่ถ้าเป็นเพื่อนรักเราเราไม่จัดการ
นี่ไม่ใช่เพื่อนกลัวตัวนี้
หุยตัวบอมไม่เตย
เฮ้ยเอาแล้วไงนี่ไง
เอ้ยโหแม่งยิงบอมว่ะ
เอาแล้วว่ะ
เฮ้ยเราก็เสร็จนะดีอย่างนั้นน่ะ
ไม่เสร็จเดี๋ยวมีเพื่อนรักมาช่วยแน่นอนนี่บอกแล้ว
G-Man G-Man หุยเรียบร้อยมาแล้วทำใครไม่ทำมาทำเพื่อนกู
เพราะเรามีเพื่อนรัก เยี่ยมขอบใจนะเพื่อน
สุดยอด G-Man หุย
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้อะไรวะ
เพื่อนรักอัปเกรดนี่ใส่แว่นเออ
เออแล้วชอบเล่นด้วยแต่แล้วมึงดูปงดูปืนมาดิอุ้ย
เนี่ยคนไฮเทค
มีหน้าซ้ายหลังเลยเหรอ
เออหมุนรอบทิศอ่ะ
สุดยอดมาก G-Man เพื่อนรัก
นี่
กูชิลแล้วกูมี G-Man เป็นเพื่อน เอ้า
เอาอย่านะ
ทีวีแมนมา
บอกว่าอย่าเพิ่งยิงพวกเดียวกันนี่
เฮ้ยมันก็จัดการพวกเดียวกันด้วยเหรอหัวกล้องบอกฮะกูไม่รู้นะ
เอางงงง ข้างหลังข้างหลัง
นี่มึงดูเพื่อนรักช่วยกันจัดการว่ะ
นี่สนน้ำหน้ามันเก่งมากเพื่อนขอบใจนะนี่ถ่ายรูปถ่ายรูป
สุดยอดมาก G-Man เพื่อนรัก เฮ้ย ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เป็นเราเป็นเพื่อนกัน
อ้าว จัดการให้หมดหัวส้วมตัวอื่น
นี่ตัวอื่น
ถ้าไม่ใช่ G-Man กูจัดการหมด
นี่ไม่ใช่เพื่อนรักไม่สนใจนี่เพื่อนรัก
เออ เอาแล้วมันไม่โกรธเหรอวะ จัดการหัวส้วมเพื่อนมันอะ
ไม่โกรธหรอกเพราะเพื่อนมันนิสัยไม่ดีไง
ฮะ เหรอ
เออ
เอ้า หุ้ย
อ้าว
มึงยิงทำไม
ยิงทำไมเออสม
เอามันยิงสวนไอ้เตย
เอา
อ้าว
อย่าบอกนะพังแล้วอะ
เฮ้ย
ตายไหมเนี่ย
เราเพื่อนรักกันเนี่ย
อ้าวเพื่อน
ดูดูดูมันทำหน้าทำตาโอ้โห
มาฟ้องมาฟ้องไง
เพื่อนรักกันว่ะมียิ้มด้วยอ้าวยกนิ้วโป้งให้เฉย
อะไรวะ
เฮ้ย เหมือนมันเข็นไวเตย เฮ้ยมึงอะ ได้เป็นเพื่อนไอ้จีแมนนะเปล่า
ไม่ได้เป็น
ไม่นะ ไม่นะครับ
โกหก
<laughs> แม่งไม่ยอมสารภาพออกมาเลยว่ะไม่ได้เป็นครับ
เออ
โอ้โหคือมันต้องปิดเป็นความลับเลยเหรอวะ
มาแล้วเออ ก็ใช่ไง
เป็นเพื่อนกับจีแมนอะ
นี่ ห้ามคนอื่นรู้นี่เอาเอาเออเนี่ย
สองเผ่าพันธุ์ว่ะ ช่วยด้วย ไอ้เตย มึงทำอะไรเพื่อนกู
ยิงเลเซอร์อัดหน้ามันเลย
มึงทำอะไรเพื่อนกู
ให้มันรู้รู้สมั่งว่าใครเป็นใครนี่
นี่ออกไป สุดยอดมากจีแมนเพื่อนรัก
ต่อย
อ้าว
ดึง
ไอเราก็ทำหน้าที่ของเราไป
เออนี่
แล้วมันจะยิงหัวกล้องปะวะ
เอาถ้าทำลาย
อ๋อเฮ้ยมันก็พูดเดียวกัน
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจับเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมันจับจีแมนว่ะ
เอาตายตายไหมเนี่ย
เฮ้ย
เออยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตายป่ะเอาไม่ตายว่ะโอ้โห
ตายยากพอดีตายยากเออยิง
มันยังอยู่รอด เอาตัวอื่นเราจัดการนะหัวส้วมอ่ะ
ไม่ต้องเสียใจนะเพื่อน
แหมมันอ้อนมือเกิน
เออ
ทำหน้าทำตาว่ะ
<laughs> อย่านะอย่ามานะ
อย่านะเพื่อน
โอเคโอเคไม่ยุ่ง
โอเครู้เรื่อง เราเป็นเพื่อนรักกันเนาะ
ไปไป
สุดยอด
เยี่ยม
<laughs> ว่านอนสอนง่ายว่ะ
อืมไปเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยร้องเพลงว่ะ
ช่วยด้วยเพื่อน
อย่าทำ
นี่ไง ยิงแม่งเลยยิงอีกตัวหนึ่งตรงนู้น
อย่าทำอย่าทำ
มันยอมทรยศเพื่อนตัวเอง
ปกป้อง เออต่างคนก็ต่างปกป้องกันไงเออ
เผ่าพันธุ์ตัวเองเพื่อเพื่อน อย่างจีแมน
ก็ใช่จีแมนมันก็ยังทะเลาะกับผู้หัวส้วมเพื่อปกป้องไง
เออเพราะมันเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรักกันไง
เออเยี่ยม
เพื่อนรักอ่ะ
เพื่อนรักไม่ทิ้งกันนี่
เฮ้ย เอายิงอีก
ยิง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 
เอายิงอีก เอามันยังไม่ตายว่ะก็ยิงอีกดิ
ตายแล้วเก่ง
อ่าเก่งเก่งแล้วว่ะ
นี่เพื่อน เอ
อ้าวจีแมนผู้ผู้โผล่มึงดูหลังมาดิเฮ้ย
อ นี่ยิง
หัวส้วมมา
พวกมันน่าจะงงอะทำไมสองคนนี้มันเป็นเพื่อนกันได้นะ
โอเค เอออย่าให้ใครรู้ความลับมากกว่านี้ว่ะ
เฮ้ยข้างบน
เอายิง
นี่อย่าให้มันรู้
สวยอย่าให้ใครรู้ความลับ
แอบก็ไม่เนียน
ระหว่างเราสองคนที่เป็นเพื่อนรักกัน
นี่
สุดยอดมากเพื่อนอ๋ออ้อนจังเลย
เออ
อุ้ยแต่มึงดูไอ้พ่นมันดิ
โหดจัด
เฮ้ย
เก่งเวอร์ดูดิ
ไม่กลัวตัวอื่นเลยเหรอวะ
ไม่กลัวหรอก
โอเคสุดยอดเพื่อนดีฟดีฟมึงอะ
<laughs> เนี่ย
เฮ้ยมันเปลี่ยนเปลี่ยนส้วมปะวะ
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยไงไม่ให้คนเราจำได้นี่นี่ดึง
รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยว นี่ไง หัวส้วมมาก็ดึงดิ
ดึง นี่อย่าทำนะอย่าทำนะ
โอเคอันนี้ชิวๆสุดยอดไหม
เก่งเยี่ยม เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เอา
มันเปลี่ยนหัวส้วมอีกแล้วเหรออันนี้เป็นส้วมขาวอ่ะ
อืมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่เป็นไรนะเพื่อนอืม
โอเคโอเอนะโอเอเราเพื่อนรักกันนะ
ต้องแอบไงต้องแอบไงนี่ไง
เอามันหนีอะไรอ่ะ เฮ้ย มันหนีจีแมนทำไมอ่ะ
อุ้ย
เอ้า
ไม่นะ
ไททันตัวจิ๋ว
โอ้ตาย
ไททันตัวจิ๋วจัดการไหมไม่เยี่ยม
อ้าวเออ
ไม่เยี่ยมสิเอ้า
เพื่อนรักตายแล้วทำไงเนี่ยเยี่ยมไว้ก่อน
เอ้าเยี่ยมทำไมวะ
เก็บไว้ไงเดี๋ยวมันไม่เนียน
เฮ้ย อ๋ออ๋ออยู่นี่ไม่ใช่มันคนละตัวอ้าว
นี่แน่ อ๋อ
เดี๋ยวแล้วมึงบวกกันอ๋ออ๋อเมื่อกี้มันเปลี่ยนเป็นสีขาวใช่ไหม
อ๋อมันย้ายหัวส้วมไปแล้วมันย้ายโถไปแล้วไง
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้มันพวก G-Man
เออ เยี่ยมเยี่ยม
โอเคงั้นสุดยอดเราเป็นเพื่อนกันเพื่อนรักกัน
นี่เอออย่าเออเออ
ถ้าไททันกับ G-Man มันเป็นเพื่อนรักกันมันจะเป็นไงวะไอ้เตย
ก็น่าจะมันน่าดูละ
G-Man ตัวใหญ่ๆอะนะกับไททันตัวใหญ่ๆอะ
เออ
น่าจะสุดยอดว่ะ
ก็ดีแล้วมันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันอีกแล้วไง
เออรักกันนะรักกันเฮ้ยอันนี้ตัวอะไรวะ
เออนี่ อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่าทำ
ช่วยด้วยเพื่อนเอ้าเอาไม่อยู่ไอ้เตย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
ระวัง
ช่วยหน่อยใครก็ได้นี่มาแล้วอ้าวไม่ใช่อะไรวะ
มาแล้วอ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ G-Man เพื่อนกูแล้ว G-Man เพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยงงไปหมดละอยู่ไหนเนี่ยอันนี้เปล่า
เฮ้ยนี่ป่ะ
ไม่ใช่นี่อะไร
อ๋อไม่ใช่นี่ ทีวีแมนมาจัดการ
ชีวิตมาช่วย
ไอ้นั่นไปแล้วอันนี้ G-Man อ๋อไม่ใช่
แล้วเพื่อนอ่ะ
เอาแล้วเพื่อนเราไปไหนวะ G-Man เพื่อนเราอะ
เอา เพื่อนหายไปไหนอ่ะงงเลย
เฮ้ย โอเคขอบคุณที่ช่วยนะ
เนี่ยเห็นไหมถ้ามันมาอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะจำไม่ได้ไงเนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ย เออว่ะมันเหมือนกันหมดเลยอะ
เออแล้วจะรู้ได้ไง
เอาต่อยไปต่อยไปจัดการเพื่อน
เอ้ยมันลงไปแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว มึงหลอนแล้วมึงพักผ่อนมั่ง
โกรธแค้นจัดนี่
พักผ่อนมั่งนะ เฮ้ย
<laughs> นี่ก็เต้นอย่างเดียว
อันนี้ดูเต้นแล้วว่าชิวจัดแล้วกูมี
อืม
G-Man เป็นเพื่อนว่ะ อ้าวอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนรักเรานะ
อุ้ยเอา
โอเคสุดยอดเพื่อน
เก่งเก่งเยี่ยมนี่จัดการมัน
เฮ้ย โอเคนี่ตัวหนึ่งแล้ว G-Man เพื่อนรักกูไปไหนนะ
มันไม่ใช่เพื่อนเราเออก็น่าดีวะงงไปหมดแล้วเนี่ยเอ้ยไอ้ด็อกเตอร์
อ้าวเฮ้ยด็อกเตอร์ นั่นเอา G-Man เพื่อนรักเรา
เออใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่ G-Man เพื่อนรัก
การนี่นี่แน่เออ
นี่เห็นไหมมันยอมแตกหักกับด็อกเตอร์เลย G-Man เพื่อนรักเราอะ
ดีแล้วเยี่ยมเยี่ยมเอาแล้วไง
นี่ไงสอยด็อกเตอร์ด้วย
สมน้ำหน้าไอ้ด็อกเตอร์
พวกกูมี G-Man เป็นเพื่อนเว้ย
เฮ้ยมันยิงแล้วว่ะเอาแล้วไง
เฮ้ยมันยิงเลเซอร์ใส่
ต้องช่วยเพื่อนแล้วต้องช่วยเพื่อนแล้วทุกคน
G-Man ยังไง ช่วยเพื่อนหน่อย
อ้าวนิ่ง
อ้าวมึงตายแทน
โอ้ย
อะไรวะเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยมันหนีมันหนี
<laughs> ไอยอันนี้ไม่ใช่เพื่อนเรา
อ้าวกูก็กดสิไม่ใช่ G-Man เพื่อนรักกูอะ อ้าวอันนี้ก็กดต่อ
นี่ ดึง
อันนี้ก็ใส่ต่อแล้วกดต่อใส่ต่อแล้วกดต่อ
แทงดึง เหยียบแทงดึง
เพื่อนเป็นไรหรือเปล่า G-Man
เฮ้ยใช่ไหมไม่ใช่ละดูหน้ามาดูดูอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ
ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะโอ้โหดูนี่ถือบอมมา
เอาบอมไปกินไม่ใช่เพื่อนก็ก็เอาบอมไปกิน
มึงก็เอาไปเลยสุดยอดมากเพื่อน
เก่งเอ้ยข้างบนอีกตัว
หุยมีคนยิง G-Man เพื่อนรักกูมาแล้ว
นี่ เยี่ยมมากเพื่อน
สุดยอดมาก G-Man เพื่อนรัก
ขอบใจนะ
เราจะรักกันตลอดไปเฮ้ยเอาด็อกเตอร์
อ้าวไอ้ด็อกเตอร์มา เฮ้ยเฮ้ยมันก็กลัวว่ะ
เฮ้ย ก็น่าจะดีวะ มันสู้ด็อกเตอร์ไม่ได้วะไอ้เตย
ว่าใช่แน่เลย เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยร้านอาหารเหรอ
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ร้านอาหารว่ะ โอ้โห สั่งอะไรกินหน่อยไหมเพื่อน
เอ้ย จะสั่งอาหารว่ะเยี่ยมเยี่ยมสั่งเลยก็ได้
เออสั่งเลยสั่งเลยเฮ้ย
เริ่มหิวละเอ้ย
เอาหัวส้วมบุกหัวส้วมบุกโอเค
เออ
ยิงได้อยู่แล้ว G-Man เพื่อนรักกูไปไหนวะทำไมไม่มากินด้วยวะ
ดึงเลย ก็น่าดีวะ
เอ จีมงจีแมนอะ
ตอนแรกกูคิดว่านี้ไม่ใช่
เฮ้ย เดี๋ยว
เอ้ย
จีแมนติดเชื้อไอ้เตย
อ้าวตายแล้ว
เฮ้ย
ทำไงอะทีเนี้ย
จีแมนเพื่อนรักกูติดเชื้อ ไหนบอกเป็นเพื่อนรักกันไงมึงไล่ฆ่าผู้หัวกล้องกูทำไม
โอ้ยตายละ จะทำไงต่อไปวะเนี่ย
เอ้ามึงดูพวกหัวกล้องวิ่ง
วิ่งหนี
อ้าวจีแมนไล่ฆ่าไหนบอกเป็นเพื่อนรักกันไง
แล้วอย่างนี้จะทำไงต้องฆ่ามันไหมเนี่ย
กูว่าซวยไอ้เตยเอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมถ้าจีแมนกับหัวกล้องเป็นเพื่อนรักกันเป็นไงมอยเตย
ตอนท้ายน่าสงสารเนาะ
เออสุดท้ายมันก็เป็นเพื่อนรักกันไม่ได้อ่ะ
เออแล้วต้องฆ่ามัน
มันคนละสายพันธุ์ไง
ดูทรงต้องฆ่าแน่เลยว่ะ
เออกูว่างั้นแหละสำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย